อะไรนะจ๊ะ ไอ้ว่าอกหักเหรอไปเปิดฟังใน YouTube <laughs> ค่ำคืนนี้ใครนอนที่นี่บ้างยกมือให้ดูหน่อยเร็ว โอ้ยน่ารักที่สุดเลยนะครับ งานเพลงจากคุณพระแก้วยอดรักสลักใจนะครับสาริกาไร้รังนะครับ ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป พี่คนมอนหมิ่นพลาดถิ่นมา ไกลขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจ สา ริกา ค่ำคืนนี้เอไรที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนาแก้วตา เพียงอาศัยค้าง สั่งสางเอก็ จะลา สงสารสา ริกา ที่มาครวญพรำรำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอสา ริกาเวลานี้ไรรัง นอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายข้างเคียงบังอ่อนพอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆเอก็จะจร จำลาขอบคุณครับแม่ ต้องโพพิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ขอบคุณครับแม่ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขอบคุณครับทั้งคุณจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืนนะครับ ขอบคุณครับแม่ครับนอนไหนครับแม่คืนนี้ นอนที่นี่ป่ะ <laughs> ต้องพอพิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเธอสาริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ขาดชายคาขอบคุณครับขาดทั้งคนจะเมตตา ให้น้องเองนี่นะ ได้พัก นอน จะมุดเต็นท์ไหนได้สักเต็นท์ไหมเนี่ยคืนนี้ มีเต็นท์ไหนว่างบ้างครับมีเต็นท์ไหนว่างบ้าง <laughs> หาเต็นท์ว่างแล้ว